ประมาณ1 กิโลครึ่งแรกนะครับ ขึ้นเขาดาวดึงส์ นี่ตอนก่อนออกมาก็แวะไปอื้อก่อนไม่ไหว พออื้อเสร็จสบายอื้อตอนนี้สวรรค์มากเลย ห้องน้ำก็ดีมีแอร์ สู้กันต่อ โคตรดีเลย ตอนนี้กำลังจะวิ่งขึ้นน้ำตกหงาวนะครับ จังหวะริบๆนู่น อันนี้ได้ 4 กิโลครึ่งไม่ต้องรีบ เดินเดินคลานคลานก็ถึง 10 กิโลเอง ไม่ตีอะไรนะครับ นิดนึง ครับ เหนื่อยเราจะเดิน 10 โลกว่าจะ เอ้า ตอนนี้6 กิโล 5 กิโล 400 เมตร อยู่บนยอดเขานะครับ ให้ดู แม่ง ที่ภูเขานี่แหละ น้ำตก แล้วก็มีที่ ผู้พิทักษ์ป่านะครับ ดูครับผู้พิทักษ์ป่า ตอนนี้เราก็เดินข้ามกล้วย ข้างล่าง มีคนดูแลตลอดทาง ไม่หลงอาหารพร้อมน้ำพร้อม มีรถไฟให้ชนฮะผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไม่ได้ชื่อดัง แต่รอดแน่ โอเคขอบคุณครับ ไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับ ตอนนี้ ยังไม่เห็นป้ายอ๋อมันคือน้ำตกหงาวนะครับ น้ำตกหงาว ที่เราเห็นในข้างล่างๆนั่นคือตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันคือจุดนี้ครับ
มันไหลมาจากข้างบนครับโอเคพี่ถ่ายรูปหน่อย
ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึง มีแต่ภาพดีๆที่หาได้ระหว่างทางนะครับ ไม่มีอะไรมากนะฮะ เดินครับ บนเขาแบบนี้นะฮะ มันก็ต้องเดินต่อไปนะฮะสู้ๆนะครับ นี่นะฮะบรรยากาศมันโคตรดีเลยนะขอบอก ดีมาก ก็ ตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่บนถนน ทางสาธิตเกษตรนะฮะ เลนปั่นจักรยานเลนวิ่ง ตอนนี้ระยะทาง5 กิโลบ้าเลยนะ5 กิโลที่ไหน ไม่ใช่ ของตูตอนนี้ กิโลแล้ว โกหกนะครับ เอาสู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อย โอเคครับ ณเวลานี้จุดกักตัวที่ 7 กิโลเมตร 10 กิโลเมตร และ 21 กิโลเมตรนะครับ ต้องลงน้ำนะครับ เลี้ยวซ้ายไปเลยครับ ลุยๆครับ เปียกแน่นอนครับ ระวังด้วยนะครับ โชคดีนะครับ ลงน้ำครับ ระวังระวัง อยู่ต่อหน้าอยู่เวลาอยู่ต่อหน้ากล้องชอบมีอะไรแปลกๆ <laughs> เอาสู้ๆลงน้ำโว้ย เต็งเลยเปียกนะครับรองเท้า ตอนนี้ก็เป็นเทรลนะฮะ ในระยะ วิ่งลงน้ำครับ ใครจะวิ่งก็วิ่งฮะตอนนี้ผมเดินครับ เดินกันไปนะครับ ดูนะครับ น้ำเพียงหัวเข่าครับ โทรศัพท์กูกันน้ำนะครับ แต่ก็ ระวังด้วยนะครับ บอกเยอะทั้งหมดนะ กล้องชอบมีอะไรแปลกๆ หน้ากล้องมาดิ เนินเขาหัวล้าน ชันดิกๆกิโลเมตรที่9 กิโลครึ่ง ตีนเขานะ ก็เลยเดินก่อน เดินถนอมหัวเข่า อยากจบแบบไม่เจ็บ Thank you ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขา ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาที่ช่วยดูแลผม และหัวเข่าของผมให้อยู่ตลอด 10 กิโล เขาหัวล้าน เรากำลังจะขึ้น ที่ 10 กิโลครึ่ง พร้อมลูกทีม ที่ร่วมเดินทางกันแบบงงๆ เอาสู้ๆครับข้างหน้าสู้ๆ ข้างหน้าสู้ๆ
ไม่ได้เหนื่อยนะแต่ว่ารอกล้อง
ไม่ได้เหนื่อยครับผมก็ไม่เหนื่อยเลย แต่พูดไม่ออก ผมไม่มีแรงพูดเลย มันตมสังเป
วิ่งได้ไหมวิ่งได้ไหม
โอก เถอะ
เฮ้ยถ้าวิ่งได้ให้คนวิ่งไปก่อน
<laughs>
สวย
ไม่เป็นไรครับ ความสำเร็จกับวิวทิวทัศน์ที่สวย อยู่ข้างบนอีกนิดเดียว อีกประมาณ10 เมตร เอา1 2 3ได้ไหม ได้โอเค
เหมือนจะกลับไปเอาใหม่
แรงยังเหลือ
ลืมโดด
แรงเหลือเหลือ
ไม่ไหวไปไม่รอด เฮ้ยสวยมากพี่แปมสวยมาก
เดินดีๆระวังพริกเหนียครับ
รองเท้าเริ่มพลิกแล้วเริ่มหลวมแล้วรองเท้าเชือกหลวมแล้ว
ครับ
โต๊ะน้ำแล้ว คว้าต้นไม้คว้าหญ้า ที่ไม่ทำ
ส่วนเองยังไม่ฉายขึ้น <laughs> วิ่งขึ้นเข้าแหม่
ตอนนี้มันมีเผือนนะ อันนี้มีเผือนหลวม
พอสวย ไอ้จ้าไม่มีที่ไหนได้อย่างนี้แล้ว
แดดดีด้วย
แต่ดี
ต้องเปลี่ยนแว่นแล้วเด็ดนี้ โอ้ยขึ้นตาแล้วแดด
อยากให้เห็นนะ มุมเนี้ย น่าจะเป็นมุมที่ประทับใจที่สุดละ
พาโนรามายืนนี่เลย มายืนนี่เลย ยืนตรงนี้
โคตรสวยอะ มุมที่
หันหลังชนกัน
เหนื่อยแทบตายแต่ แม่ง แสง แห่งเช้าวันอาทิตย์วันนี้นะครับ
แล้วยืนนิ่งๆนะ
สวยสวยสวย ข้างล่าง ข้างบนนี่เป็นภูเขาหญ้านะครับ บนหัวเขาภูเขาหญ้า ข้างล่างเป็นลานพิธีอะ เส้นชัยอยู่ข้างหน้า อีกนิดเดียว ขาลงนะครับ ชันจริงๆที่เห็นว่ามันเดินชิวๆจากข้างล่างนั้นไม่ใช่นะครับ ต้องลองขึ้นมาก่อน นี่คือมันชันมากเลยนะ มันชันนะเนี่ย เป็นลานพิธี ลานพิธี น้ำตกหงาวไม่เห็นนะเพราะย้อนมันย้อนแสง ไม่เห็นไม่เห็น ลานพิธีอยู่ข้างล่าง โอเค ถึงแล้ว อันนี้ลงจากเขาย่านะครับ ได้กี่กิโลแล้วไม่รู้ เอาสู้ๆ โอเคตรงนี้แหละ จะเข้าเส้นชัยแล้ว
ตามมาติดๆนะครับ
2 ชั่วโมง 10 กิโลเมตร
ยินดีด้วยครับ จากที่ไหนครับ
10.14 กิโลเมตร 2 ชั่วโมง
จากที่ไหนคะ
ภูเก็ตเช่นเดิม
ภูเก็ตนะคะเยี่ยมมากเลยค่ะ
ที่ลืมดูเวลาไปเดินลงเขาหญ้าอยู่มัวบ้าบอ จริงๆจะเข้าก่อน 2 ชั่วโมงอีก
โอ้ยเยี่ยมมากเลยค่ะ อันนี้จากระนองออนไลน์ค่ะ
ก็จะประสบความสำเร็จ นะฮะ
ค่ะ
นี่ครับเส้นชัย
ยินดีด้วยนะครับสำหรับ 7 กิโลเมตรนะครับ
7 กิโลเมตรนะคะ
ก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่
หน่วยปฐมพยาบาลมาแล้วนะคะ
ขาพร้อม เดี๋ยวลง